สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องมีเงินใน EP ที่ 3 นะคะ คลิปนี้มีทริคการเก็บออมเงินเล็กๆมาฝากกันค่ะ ใครว่าการเก็บเงินต้องใช้วินัยขั้นเทพ วันนี้เรามีทริคเล็กๆ ง่ายๆ ที่สามารถทำได้ทุกวัน ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอด แต่เก็บได้จริงมาฝากกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูไอเดียการเก็บเงินฉบับคนงบน้อยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะสำคัญที่สุด คือเราต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะคะ ว่าสำคัญที่สุด เพราะถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราก็จะมีแรง มีใจทำตามฝันได้สำเร็จแน่นอนค่ะ ข้อที่ 2 เราต้องเริ่มรู้จักนับ1ถึง20 ก่อนลงมือซื้อ หรือตัดสินใจซื้อของในแต่ละอย่าง เพื่อดูว่าของที่เราจะซื้อมีประโยชน์และจำเป็นจริงๆหรือเปล่านั่นเองค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้กฎที่ว่าคิดก่อนซื้อ 24 ชั่วโมงก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าภายใน 24 ชั่วโมง เรายังต้องการซื้อของสิ่งนั้นอยู่ แสดงว่าของสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากได้จริงๆค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ เปิดบัญชีเงินออม แยกออกจากบัญชีใช้จ่ายในแต่ละเดือนเลยค่ะ เพื่อไม่ให้เงินมาปะปนกันนั่นเองค่ะ และจะทำให้เพื่อนๆ มองเห็นยอดเงินออมได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อนี้ก็สำคัญเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีรายได้ประจำอยู่แล้วนะคะ ข้อนี้ทำได้ง่ายมากๆค่ะ นั่นก็คือ เมื่อมีเงินเดือนเข้ามา ให้หักโอนเงินเข้าบัญชีเงินออมแบบอัตโนมัติทันทีเลยค่ะ เพราะนี่คือปราการด่านแรกที่จะนำเราไปถึงเส้นชัยค่ะ และหลังจากที่ตัดออมอัตโนมัติแล้ว เพื่อนๆก็สามารถจัดสรรเงินที่เหลือใช้จ่ายตามความต้องการได้เลยค่ะ โดยอยู่ในพื้นฐานที่ว่าจ่ายค่าใช้จ่ายจำเป็นก่อนนะคะ และจะไม่นำเงินออมที่ออมไว้มาใช้ในชีวิตประจำวันโดยเด็ดขาดค่ะ ท่องจำไว้เลยนะคะ เงินที่ไม่เห็นคือเงินที่ปลอดภัยที่สุดค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ตั้งเป้าหมายการออมเงินแบบมีเหตุมีผลค่ะ เพื่อเป็นแรงจูงใจมากขึ้น อย่างเช่น ออมเพื่อกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงปีใหม่ ออมเพื่อทริปท่องเที่ยวเล็กๆ หรือออมเพื่อซื้อของที่เราอยากได้ก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ทำอาหารง่ายๆกินเองบ้างในบางวันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การซื้ออาหารสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ อาหารตามสั่ง แต่ละมื้อก็ปาไป 50-60 บาทแล้วนะคะต่อมื้อ แต่ถ้าเราซื้อของสดอาจจะเป็นหมู ไก่ ผักสด ไข่ไก่ ไว้ทำกับข้าวกินเองบ้าง แค่สัปดาห์ละ 3 วัน ก็น่าจะช่วยเพื่อนๆประหยัด และมีเงินออมมากขึ้นเป็นหลักร้อยเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ เก็บออมเงินจากส่วนลดหรือเงินทอนค่ะ ถ้าเราได้ส่วนลดหรือเงินทอน อาจจะเป็นเหรียญหรือแบงค์20 50 บาทค่ะ อันนี้เราก็สามารถหยอดกระปุกไว้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากค่ะ ได้มาคือหยอดเก็บไว้เลยค่ะ สิ้นเดือนเราค่อยนำเงินไปฝากธนาคารที่เราเปิดออมไว้นะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนสะดวกโอนเข้าบัญชีเงินออมได้ทันทีจะดีมากๆค่ะ ต่อไปข้อที่ 8 แล้วนะคะ ข้อนี้ก็คือเลิก หรือว่ายกเลิก สมัครสิ่งที่ไม่ได้ใช้จริงค่ะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะเคยสมัครไว้แล้วลืม และไม่ได้ใช้ ลองไปเช็คดูนะคะ อย่างเช่นแอปดูซีรีส์หรือคอร์สต่างๆ บริการรายเดือนที่เราไม่ได้ใช้ค่ะ ตัดสิ่งนี้ออกไปนะคะ แล้วนำเงินนั้นมาเป็นเงินออมแทนค่ะ ต่อไปข้อที่ 9 แล้วนะคะ ออมจากรายได้เสริมเล็กๆค่ะ สมมติเราได้เงินพิเศษมา 500 บาท ก็แบ่งออมไว้ 100 บาททุกครั้งค่ะ แต่ถ้าได้มาจากการขายของ ก็ต้องหักทุนเก็บไว้ก่อนนะคะ เหลือกำไรเท่าไหร่ ก็แบ่งออกมาเก็บออมไว้ค่ะ รายได้เสริมนี้อาจจะมาจากการรับจ็อบหลังเลิกงาน ทำงานช่วงวันหยุด หรือว่าจะมาจากการทำขนมขายในช่วงวันหยุด หรือรับออเดอร์จากที่ทำงานมาก็ได้นะคะ วิธีนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี และเห็นผลทันทีค่ะ แต่เพื่อนๆอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ เอาที่เราทำไหวค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ก็คือข้อที่ 10 ค่ะ เขียนเป้าหมายออมเงิน แปะไว้ในที่ที่เรามองเห็นได้ชัดเจนทุกวันค่ะ อย่างเช่น บนโต๊ะทำงาน หน้าตู้เย็น หรือในโทรศัพท์มือถือ เพื่อเตือนตัวเองว่าเรากำลังทำเพื่ออะไรอยู่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ EP หน้าจะมาแชร์วิธีทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน แบบง่ายๆ และทำขายได้จริง เพื่อเป็นรายได้เสริมกันค่ะ อย่าลืมมาติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ